ผู้เข้าฟังการนำเสนอครั้งนี้นะครับกับผมนายวิทวัส ขมิ้นเขตการนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายศิริอานนท์ ขวัญทองครับ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนองานวิจัยนะครับที่มีชื่อโครงการว่านะครับ A Study of Optimum A Study of Optimum Aging Condition นะครับ for Aluminium หกศูนย์หกสาม นะครับก็คือการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการอบบ่มอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม นะครับผม ครับผม ก็อลูมิเนียมนะครับก็ถูกนำมาใช้นะครับเป็นอันดับสองนะครับรองจากโลหะที่เป็นเหล็กนะครับก็ในด้านเชิงพาณิชย์และก็เชิงอุตสาหกรรมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคุณสมบัติของอลูมิเนียมนะครับก็จะมีค่าความแข็งที่ปานกลางนะครับมีความหนาแน่นต่ำนะครับมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีความเหนียวสูงนะครับทนต่อการกัดกร่อนในสภาวะอากาศได้ดีด้วยนะครับแล้วก็อีกทั้งรวมถึงการนำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้ดีด้วยครับผม ครับในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้จากอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมอากาศยานนะครับการบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ครัวเรือนนะครับแล้วก็โครงสร้างสถาปนิกรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับผม
ครับสำหรับในส่วนของอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม นี่นะครับ ก็เป็นวัสดุที่เรานำมาใช้ในการทดลองในครั้งนี้นะครับ ในตัวของอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม เนี่ยครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ในงานด้านโครงสร้างนะครับ แล้วก็สถาปัตยกรรมนะครับ ยังรวมไปถึง เป็นส่วนประกอบของการผลิตอุปกรณ์ของเครื่องจักรด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็จะนำมาทำกรอบประตูหน้าต่างที่เป็นกรอบกระจกอย่างในภาพนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงโครงสร้างของหลังคาและกระบะรถนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงบันไดอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งงานต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นงานที่ต้องใช้คุณสมบัติด้านความแข็งนะครับ เพื่อที่จะรับโหลดจากโครงสร้างต่างๆนะครับ จึงทำให้การนำมาใช้งานนะครับ ยังอยู่ในวงจำกัดอยู่ครับ ทางผู้วิจัยเราจึงได้เห็นปัญหาในด้านนี้นะครับ จึงทำการเพิ่มคุณสมบัติด้านความแข็งเนี่ยครับ เพื่อให้เพียงพอต่อการที่จะนำไปใช้งานครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยของเรานะครับ ก็คือจะทำการศึกษาในส่วนของกระบวนการทำความร้อนของอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม ครับ แล้วก็นำเอาการออกแบบการทดลองด้วยวิธี factorial สองกำลัง K นะครับ มาใช้ในการออกแบบการทดลองนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ เพื่อหาระดับของแต่ละปัจจัยที่เหมาะสมในกระบวนการอบบ่มครับ ครับในส่วนของวิธีการนะครับที่เราใช้ในการเพิ่มความแข็งของอลูมิเนียมนะครับ เราจะไปใช้ในส่วนของกระบวนการทำความร้อนครับ โดยกระบวนการแรกก็จะเป็นการทำ solution heat treatment นะครับ หรือการอบละลายเข้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ในวิธีที่สองก็จะเป็นวิธีการ quenching นะครับ หรือการจุ่มชุบด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการ aging หรือการอบบ่มนะครับ ในขั้นตอนการ aging นะครับ เราจะใช้การออกแบบการทดลองเข้ามาจับนะครับ เพื่อทำการออกแบบการทดลองแล้วก็ หาระดับของแต่ละปัจจัยที่เหมาะสมในกระบวนการ aging ครับ ครับสำหรับกระบวนการทำความร้อนที่เราใช้เพิ่มความแข็งของอลูมิเนียมเนี่ยครับก็จะมีอยู่ สาม ขั้นด้วยกันนะครับ โดยในขั้นแรกนะครับก็จะเป็นวิธีการทำ solution heat treatment นะครับ หรือการอบละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้อลูมิเนียมแมกนีเซียมและซิลิคอน ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปของสารละลายของแข็งนะครับ หรือเราเรียกว่า single phase นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเป็นการ quenching นะครับ หรือการจุ่มชุบด้วยน้ำนะครับ ก็ทำให้อลูมิเนียมภายภายหลังกระบวนการ solution heat treatment เนี่ยครับ เย็นตัวอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เฟสนะครับมีสภาวะที่เสถียรขึ้นนะครับ กลายเป็นสารละลายของแข็งอิ่มตัวยิ่งยวดหรือ super saturation นะครับ แล้วก็ ในขั้นตอนที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการ aging หรือขั้นตอนการอบบ่มนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือจะทำให้เกิดการตกตะกอนภายในเฟสครับ แล้วก็มีการกระจายตัวของเฟสนะครับ กระจายตัวของอนุภาคที่ตกตะกอนนะครับอย่างสม่ำเสมอครับ บริเวณที่เกิดการตกตะกอนเรียกว่า precipitation zone นะครับ การตกตะกอนนี้นะครับก็จะช่วยการขัดขวางการเคลื่อนที่ของแนวความคลาดเคลื่อนนะครับ นั่นหมายความว่า ชิ้นงานภายหลังการ aging เนี่ยครับจะทำให้มีค่าความแข็งนั้นเพิ่มขึ้นครับ
ครับผมในส่วนของ phase diagram นะครับของอลูมิเนียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิคอนนี้นะครับก็คือจากแผนภาพนี้นะครับถ้าเกิดเรา heat อุณหภูมินะครับขึ้นไปที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า องศานะครับหรือที่เส้นยูเทคติกนะครับในจุดจุดนี้นะครับก็จะเกิดการหลอมละลายเข้าด้วยกันนะครับระหว่างอลูมิเนียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิคอนนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิเกินไปที่ของเส้นยูเทคติกนี้นะครับจะทำให้อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวครับแต่ถ้าต่ำจากเส้นยูเทคติกนี้ลงมานะครับก็คือจะอยู่ในสถานะของแข็งอยู่นะครับในส่วนของ solution heat treatment นะครับเราก็เลือกช่วงอุณหภูมิที่ สี่ร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับหลังจากนั้นก็คือนำมา quenching ด้วยน้ำนะครับแล้วในส่วนของการอบบ่มนี้นะครับเราจะใช้ในช่วงที่ สองร้อย องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับผม ครับในส่วนของการออกแบบการทดลองนะครับเราก็จะใช้การออกแบบการทดลองสองกำลัง K factorial นะครับโดยมีทั้งหมดสามปัจจัยแล้วก็สองระดับนะครับโดยปัจจัย A นะครับเวลาในการเพิ่มอุณหภูมินะครับเราก็จะใช้ที่หนึ่งและสองชั่วโมงนะครับ ปัจจัย B นะครับเวลาในการอบบ่มนะครับก็จะใช้ที่สามและสี่ชั่วโมงนะครับส่วนปัจจัย C อุณหภูมิในการอบบ่มนะครับก็จะใช้ที่สองร้อยสิบและสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับโดยเราจะทำการทดลองทั้งหมดนะครับสามสิบสองงานการทดลองนะครับก็คือเป็นทั้งหมดสี่ replicate นั่นเองนะครับ ครับในส่วนของกระบวนการการออกแบบการทดลองของเรานะครับเราก็จะให้ input ของเรานะครับเป็นอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม เข้าไปสู่กระบวนการอบบ่มนะครับโดยมีตัวแปรควบคุมก็คือ A B และ C นะครับส่วน output ของเราก็จะเป็นค่าความแข็งนั่นเองนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตารางในการออกแบบการทดลองของเรานะครับแล้วก็ใช้โปรแกรม Minitab นะครับรันแบบสุ่มออกมานะครับเพื่อที่จะนำค่าพวกนี้นะครับไปทำการทดลองในการอบบ่มต่อไปนะครับผม
ครับสำหรับในส่วนของขั้นตอนการทดลองในกระบวนการทำความร้อนของเรานะครับ ก็คือเราจะทำการเตรียมชิ้นงานอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม นะครับ ให้มีขนาดกว้าง สิบมิลลิเมตรนะครับ ยาว ห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็สูง สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วในขณะอบนะครับ เราจะทำการวางชิ้นงานเนี่ยไว้ ด้านกลางเตาของเตาอบนะครับ เพื่อให้ทุกด้านของชิ้นงานเนี่ยครับได้รับความร้อนเท่าๆกันครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการทดลองของเราครับ เราทำการ fix ไปที่ขั้นตอนการทำ solution heat treatment นะครับ โดยทำการอบที่ ห้าร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เป็นเวลา หก ชั่วโมงครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะนำมา quenching ด้วยน้ำนะครับ ทุกๆชิ้นงานนะครับ ก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการ aging ครับ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการ aging นี้นะครับ เราก็จะทำการทดลองตามรางการทดลองที่เราได้ออกแบบไว้ด้วย P factorial สองกำลัง K ครับ ครับสำหรับชิ้นงาน ภายหลังการทดลองทุกๆสภาวะนะครับ เราก็จะนำมาเตรียมชิ้นงานเพื่อจะนำไปตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคนะครับ ในกระบวนการตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคของเราก็คือจะทำการตัดด้วยเครื่องตัด cutting นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่สองก็คือจะนำมาทำการเมาส์คือทำเรือนหุ้มชิ้นงานนะครับ ให้ง่ายต่อการจับในการขัดนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นการขัดมันนะครับหรือ polishing นะครับ ด้วยผ้าสักหลาดแล้วก็ผงอลูมิน่าครับ ในขั้นตอนที่ห้าจะเป็นการกัดกรดนะครับ ภายหลังเรากัดกรดเสร็จเราก็จะนำมาตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบแสงครับ ครับสำหรับชิ้นงานภายหลังกระบวนการ ทำความร้อนทุกๆกระบวนการนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกเราทำไปตรวจสอบโครงสร้างจุลภาคนะครับ เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์ว่าแต่ละการทดลองนะครับ มีโครงสร้างจุลภาคมีขนาดของเม็ดเกรนแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนที่สองครับเราจะนำมาทดสอบค่าความแข็งนะครับ ด้วยเครื่องทดสอบความแข็งแบบ Hardness Testing นะครับ ทดสอบด้วยวิธีการ Rockwell Scale F นะครับ โดยใช้หัวกดแบบ ball scale ขนาดหนึ่งส่วนสิบหก นิ้วในการกดนะครับ แล้วก็จะนำค่าความแข็งที่ได้แต่ละการทดลองนะครับ ไปวิเคราะห์ความแปรปรวนหรือ ANOVA ครับต่อไปครับ
ครับผมในส่วนของสรุปผลการทดลองของเรานะครับ ก็คือเราจะนำไปวิเคราะห์ค่าความแปรปรวนนะครับ ก็คือจะใช้ค่าความแข็งที่ได้มานะครับ ไปวิเคราะห์ในโปรแกรม Minitab นะครับ ก็จะได้ออกมาดังนี้ก็คือปัจจัย A นะครับ เวลาในการเพิ่มอุณหภูมินะครับ ก็มีผลอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ต่อค่าความแข็งของอลูมิเนียมนะครับ โดยมีค่า F ที่ หกจุดแปดเก้า นะครับ แล้วก็ค่า p-value ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ โดยเราจะกำหนดช่วงความเชื่อมั่นไว้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟ Main Effect Plot นะครับ ก็จะแสดงถึงระดับของแต่ละปัจจัยนะครับ ที่มีผลต่อการทดลองนี้นะครับ ก็คือปัจจัย A นะครับ เวลาในการเพิ่มอุณหภูมิอยู่ในระดับลบนะครับ ก็คือที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ส่วนปัจจัย B นะครับ เวลาในการอบบ่มก็อยู่ในระดับลบนะครับ ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนปัจจัย C นะครับ อุณหภูมิในการอบบ่มนะครับ ก็อยู่ในระดับบวกครับที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ครับแล้วสำหรับปัจจัย A นะครับก็คือเวลาในการเพิ่มอุณหภูมินะครับก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเพิ่มของค่าความแข็งของอลูมิเนียมนะครับซึ่งในขั้นตอนการเพิ่มความแข็งนี้นะ โทษนะครับในขั้นตอนการเพิ่มความแข็งนี้นะครับก็จะมีพลังงานความร้อนเนี่ยครับมากระตุ้นให้มีการแพร่ของแมกนีเซียมและซิลิคอนนะครับออกมาจากเฟสนะครับ โดยเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับ เวลาในการเพิ่มอุณหภูมิที่หนึ่งและสองชั่วโมงนะครับเวลาในการสังเกตเห็นจากภาพนะครับเวลาในการเพิ่มอุณหภูมิที่หนึ่งชั่วโมงนะครับจะทำให้มีพลังงานความร้อนนะครับไปกระตุ้นให้เกิดการตกตะกอนของแมกนีเซียมและซิลิคอนออกมาจากเฟสมากกว่าที่สองชั่วโมงนะครับ จึงทำให้ค่าความแข็งเนี่ยครับเกิดจากการตกตะกอนนะครับไปช่วยขัดขวางการเคลื่อนที่ของแนวความคลาดเคลื่อนนะครับหรือพูดง่ายๆคือจะทำให้ค่าความแข็งนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ครับในส่วนของการศึกษาโครงสร้างจุลภาคของเรานะครับ ก็ มีอย่างนี้ครับก็คือชิ้นงานภาพแรกนะครับ เป็นชิ้นงานที่ไม่ผ่านกระบวนการทางความร้อนนะครับ ก็คือได้จากมาโรงงานได้จากโรงงานมานะครับ ก็คือเป็นการหลอมระหว่างอลูมิเนียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิคอนนะครับ ก็จะมีค่าความแข็งที่ สามสิบ เอส อาร์ เอฟ นะครับ ก็สังเกตขนาดของ grain นะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองครับชิ้นงานที่ผ่านกระบวนการ solution heat treatment แล้วก็ quenching นะครับ ในส่วนของการ solution heat treatment นะครับ ก็คือเป็นการหลอมเข้าด้วยกันนะครับ ระหว่างอลูมิเนียมแมกนีเซียมแล้วก็ซิลิคอนนะครับ ก็นำมา quenching นะครับ ก็จะทำให้อยู่เป็นสารละลายของแข็งอิ่มตัวยิ่งยวดนะครับ ก็จะมีค่าความแข็งที่ สี่สิบ เอส อาร์ เอฟ นะครับ ก็ขนาดของ grain ก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ และส่วนของชิ้นงานที่นำมาอบบ่มนะครับ ในส่วนนี้ก็เกิดการตกตะกอนภายในชิ้นงานนะครับ อยู่ในเฟสนะครับ ก็ไปช่วยขัดขวางการเคลื่อนของ dislocation นะครับ ก็จะทำให้มีความแข็งที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า เอส อาร์ เอฟ นะครับ ขนาดของ grain ก็จะมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็มีความหนาแน่นขึ้นนะครับ ก็ซึ่งจะทำให้มีค่าความแข็งนั้นเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ครับในส่วนของสรุปผลการทดลองนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์การทดลองของเรามานะครับ ก็คือ ปัจจัย A นะครับ เวลาในการเพิ่มอุณหภูมินะครับ ก็มีผลอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ต่อค่าความแข็งของอลูมิเนียมนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับของแต่ละปัจจัยนะครับ ที่มีผลต่อการทดลองก็คือ เวลาเพิ่มในการเวลาเพิ่มในอุณหภูมินะครับ ก็คือที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เวลาในการอบบ่มที่ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในการอบบ่มใช้ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือทุก สภาวะในการให้ความร้อนนะครับ ก็จะมีขนาดของ grain นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ ก็ทำให้มีค่าความแข็งนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จึงสรุปได้ว่า grain ที่มีขนาดโตนะครับ ก็จะมีค่าความแข็งที่ลดลงนะครับ แต่ส่วน grain ที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็จะมีค่าความแข็งที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จากการที่เราทำการทดลองนี้นะครับ เราก็ได้นำไปใช้จริงในอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือบริษัท ไทย อาร์ แอนด์ ดี Solution นะครับ ซึ่งเขาได้ทำอบอลูมิเนียมนะครับ ขนาด หก เมตร โดยใช้อุณหภูมิที่ เก้า ชั่วโมงนะครับ แต่โดยใช้เวลาที่ เก้า ชั่วโมงนะครับ แต่อุณหภูมิที่ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แต่จากการทดลองของเรานะครับ เราใช้ เวลานะครับเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่อุณหภูมิเราใช้ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ครับแล้วในส่วนของผลการทดลองที่ได้นะครับ เราก็ยังนำไปใช้ในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะครับ โดย ในส่วนของอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งนะครับ ไปใช้ทำในส่วนของ เครื่องจักรนะครับ ก็จะไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องจักรด้วยนะครับ เพราะมีค่าความแข็งของนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
มีท่านใดอยากซักถามสงสัยอะไรไหมครับ
เอ๊ะขั้นตอนการ heat เนี่ย heat ตอนที่เป็นแท่ง ingot หรือว่าแท่งขณะที่ถูก extrusion ออกมาแล้ว
ลองถามได้ไหมครับ ไม่ค่อยดี
ขั้นตอนการ heat เนี่ย heat ตอนที่ยังเป็นแท่ง ingot อยู่ หรือว่า heat ในขณะที่ถูก extrusion ออกมาแล้ว
เราทำการ heat อุณหภูมิขึ้นไปนะครับ ก็คือในส่วนของการอบอะครับ ก็ heat จากอุณหภูมิห้องเนี่ยครับ ขึ้นไปถึงระดับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ครับ
ไม่ไม่ heat heat ขณะที่ยังเป็นแท่งวัตถุดิบอยู่ หรือขณะที่ถูกฉีดเป็นรูปผลิตภัณฑ์แล้ว
อ๋อ เป็นรูปผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วครับ ก็คือเป็นได้มาจากกระบวนการทำความร้อนของโรงงานนะครับ กระบวนการหลอมแมกนีเซียมและซิลิคอนขึ้นมาครับ
เป็นตัวตัวแมกนีเซียมซิลิคอนกับอลูมิเนียมตัวนี้มันไม่รวมกันก่อนขณะที่เป็นแท่ง ingot
ก็คือรวมอยู่ในเฟสแล้วครับ แต่ยังไม่มีการกระจายตัวครับ ก็คือยังแยกตัวอยู่ แต่ยังไม่มีการกระจายตัวภายทั่วภายในเฟสครับทำให้ความแข็งอยู่ในระดับหนึ่งครับ ภายหลังเรามาทำการ เข้าสู่กระบวนการทำความร้อนใช่ไหมครับ แล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการ solution เนี่ยครับ ก็จะทำให้อลูมิเนียมแมกนีเซียมเนี่ยครับ ละลายตัวเข้าเป็นเนื้อเดียวกับ อลูมิเนียมเลยครับ แล้วก็ในส่วนของในขั้นตอนการ aging ใช่ไหมครับ ก็จะทำให้แมกนีเซียมและซิลิคอนนะครับแพร่ออกมาครับ แสดงค่าความแข็งของตัวมันขึ้นนะครับทำให้อลูมิเนียมภายหลังกระบวนการ aging เนี่ยครับมีค่าความแข็งนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
เอ๊ะอันนี้วัดเฉพาะ hardness ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็
คุณสมบัติอื่นไม่เปลี่ยนนะ หรือว่า
ศึกษาแค่ hardness ครับ
เออเมื่อกี้ที่ออกแบบการทดลองอะครับทำไม ผมสงสัยว่าทำไมเราตั้งว่าเป็นหนึ่งสองสามสี่มันมีที่มาไหม
ในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ
เออเรื่องเวลา
ปัจจัยระดับของแต่ละปัจจัยนะครับ เราก็ได้ทำการรีวิว paper มานะครับ ก็คือแล้วก็ใช้ตัวปัจจัยของทางโรงงาน อาร์ แอนด์ ดี Solution มาด้วยครับ แล้วก็บวกกับการที่เราไปรีวิว paper ที่เขาได้ทำการกระบวนการความร้อนของอลูมิเนียม หกศูนย์หกสาม นะครับ เลือกในค่าที่ดีที่สุดนะครับ ที่ให้ ความแข็งสูงสุดมาครับ เพราะว่า จาก paper ที่เราได้รีวิวมาใช่ไหมครับ เขาไม่ได้หาระดับของแต่ละปัจจัยที่เหมาะสมใช่ไหมครับ เขาหาว่า อบที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ได้ความแข็งสูงสุดแค่นั้น แต่เราใช้การออกแบบทดลองเนี่ยนะครับมาจับแล้วก็เลือกระดับที่มีค่าสูงสุดที่ดีของงานวิจัยของมา แล้วก็มาหาระดับที่เหมาะสมครับ
แสดงว่าที่แต่เดิมที่บริษัทเขาใช้เก้าชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็เท่าไหร่นะอุณหภูมิ
ครับผม อุณหภูมิที่ สองร้อยสิบ องศาเซลเซียสครับ
อันนั้นคือเขาทดลองมาก่อนว่าสภาพนั้น
เป็น เป็น condition เดิมที่โรงงานโรงงานเขาใช้อยู่ครับ
ครับก็แสดงว่าของคุณนี่เร็วขึ้น
ก็ใช้เวลาเร็วขึ้นครับ แล้วก็อุณหภูมิเราก็เพิ่มมาเป็น สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ แต่ใช้เวลาที่ลดลงครับ
อ่า อันนี้นี่เป็นเหมือนไอจบใช่ไหมครับ
ครับ เป็นโปรเจกต์ครับ
อันนี้ตอนนี้อยู่ปีสี่
ครับผม
ฟังเพลินจน มีการ รับรับกันแบบคนละท่อนคนละท่อนเหมือนฟังเพลงเลยนะ เป็นดูโอนะครับผมผมว่า อาจารย์ดีใจกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเป็นนิสิตที่มีคุณภาพนะครับ น่าจะยัง
ผมครับ
น่าจะให้ได้ช่วยงานต่อๆนะครับอาจจะยังไม่ให้จบอะไรเงี้ยนะครับจะได้มีนักวิจัยเก่งๆนะครับคือผมผมไม่มีคำถามแล้วแต่ผมผมแนะนำนิดนึงนะครับในการในการนำเสนอเนี่ย โอเคเราเราแบ่งกันเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องห่วงเรื่องเวลานะครับแต่เราเราเรารู้สึกว่าเราจะพูดเร็วเกินเนาะการนำเสนอแล้วเราก็ค่อยพูดแล้ว นำเสนอช้าๆแล้วเราถ้าสมมติว่ามีมีเวลาจำกัดเนี้ยเราก็ต้องแบ่งว่าเนื้อหาตรงไหนสำคัญที่จะเน้นเนื้อหาที่ไม่สำคัญก็คืออย่างอาจารย์ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้พื้นฐานและในบางส่วนที่เราไม่สำคัญเนี่ยก็อาจจะข้ามไปแต่เราจะอาจจะไปเน้นเรื่องผลการทดลองค่อยๆพูดอะไรเงี้ยนะครับจะได้เน้นจุดที่สำคัญของงานวิจัยเรานะครับอันนี้เป็นเป็นข้อเสนอนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ